เราจะมาชมการแข่งขันในรุ่นเล็กๆของเรานะฮะสำหรับความน่ารักของยุวชนตรงนี้นะครับตามหมายเลขของเราตรงนี้หมายเลขสิบเก้าครับเด็กชายรัชตะเทพวงศ์น้องปังปอนนะฮะโรงเรียนวุฒิวิทยาสองนะครับนี่เลยนะฮะ นี่เฮียชิงบอกพร้อมพร้อมจองตัวพร้อมจองตัว <laughs> อันดับที่สองหมายเลขสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าครับ สำหรับเด็กชายซีต้าแซ่แต้จากโรงเรียนปทุมอนุสรณ์น้องซีต้าครับเจ็ดขวบนะฮะนี่ช่างเล็กอ้อมน้อยอยู่ตรงนี้ด้วย แหม ซุ่มนะเนี่ยซีต้าแซ่แต้โอ้โหมีกุนซือจากอู๊ดอ้อมน้อยฮะจากค่ายอู๊ดอ้อมน้อย แล้วก็หมายเลขหกสิบห้าครับ อ่าเดี๋ยวดูเบอร์นะดูเบอร์อีกครั้งหนึ่งครับห้าสิบห้านะครับ สำหรับธนภูมิช่างพิมพ์น้องภูมินะครับจากโรงเรียนอนุบาลนครปฐมนะครับเก้าขวบแล้วนะฮะปีนี้เก้าขวบแล้วนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยหมายเลขห้าสิบแปดนะครับอ่านี่นะฮะวุฒิกรเจริญสวรรยาน้องดีเซลฮะโรงเรียนจินดาศึกษาครับ นี่เลยฮะ และถัดมานะครับในอันดับที่ห้าของการ qualify หมายเลขสองหนึ่งนะครับเด็กชายภูวิทย์กุลชัยน้องบีเอ็มนะฮะโรงเรียนดุสิตวิทยานะครับ น้องบีเอ็มนะครับห้าขวบเท่านั้นเองนะครับ รุ่นนี้คลาสบีนะฮะ สองหกครับ เด็กชายชินภัทรแถมยิ้มครับน้องนภัสโรงเรียนขจรเกียรตินะครับนี่นะนภัสแถมยิ้มน้องนภัสหกขวบโรงเรียนโรงเรียนขจรเกียรตินะครับช่างเย็นนะฮะนครปฐมก็ดูแลมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะฮะถัดมานะครับตรงนี้สำหรับหมายเลขห้าหกครับเด็กชายธนาทิพย์วิริยะครับน้องอาคินจากโรงเรียนนานาชาติแมจิกเยียนะครับสำหรับหมายเลขห้าหกธนาทิพย์วิริยรัตน์ใครอ่ะ โอ้โหคุณแม่ แล้วก็หมายเลขสิบสาม สี่สิบสามครับเด็กชายนันทภพขันชิตวรานนท์นะน้องม่อนม่อนพี่โก้อยู่ตรงนี้นะพี่โก้คุณพ่อ <laughs> เนี่ยพี่โก้โห ปั้นตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะ พ่อบอกว่าไม่ได้ขี่ตั้งแต่เล็กๆไงเจ็บใจ ระวังน้องรัดกลวยด้วยนะบีบน้องด้วย โอ้พี่โก้นี่แบบดูแลน้องแบบนะ สงสัยตอนเด็กๆพี่โก้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะอาป้ากับอาแม่ไม่ให้ลงตอนเด็กๆ <laughs> พอมารุ่นลูกเนี่ยสบายละจับขี่ตั้งแต่สี่ขวบเลย <laughs> อัดอั้นไงอัดอั้นนะพี่โก้บอกว่าตอนสิบห้าสิบหกก็บอกอย่าไปแว้นนะอย่าไปซิ่งนะ อาป้าแม่นี่ห้ามตลอดเลยใช่ไหม เออเด็กก่อนนี่เชื่อผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ย ผู้ใหญ่สนับสนุนเลย <laughs> เป็นอย่างนั้นแหละครับอาม่าก็มาชมด้วยนะวันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมนะครับเป็นคลาส B อีกรุ่นหนึ่งด้วยนะครับ ในการแข่งขันนี้เป็น Made in Thailand Road Racing ครับน้องม่อนม่อนในตัวเล็กสุดนะครับสำหรับน้องม่อนม่อนสี่ขวบนะในคลาส B ยังยังมาฟ้องลุงตู่เลยฮะน้องซันต้านี่ดูน้องๆขี่เป็นไงนึกถึงตัวเองตอนเด็กๆไหม นึกถึงเลยนะฮะตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องเลยคุยกับลุงตู่ยังจับหัวลุงตู่อยู่เลย พอๆกันน้องมีโม่เลย มีโม่มอเตอร์คอร์สเหมือนกันคุยกับลุงตู่ขยี้หัวลุงตู่ทีนึง นี่ไปแข่ง เอ็ม เอ็กซ์ จี พี แล้วนะฮะน้องนีโม่นะฮะแล้วก็เป็นแรงเชียร์แรงใจนะไปแข่งที่ลอมบ็อกอินโดนีเซียเนาะเออนะฮะ เอ็ม เอ็กซ์ จี พี นะฮะนักแข่งไทยของเราแล้วก็สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนั้นก็ดูแลกันตั้งแต่แบเบาะนะฮะต้องบอกว่าตั้งแต่แบเบาะเลยนะฮะตอนนี้ให้น้อง warm up นะครับสี่รอบสนามครับ ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับการแข่งขันของเราในสนามห้าและสนามหกนะครับวันที่ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ กับสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิต นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็ส่วนมอเตอร์ครอสนั้นนะครับ เอฟ เอ็ม เอส ซี Thailand Motocross นะครับจะไปวันที่สิบสามและสิบสี่กรกฎาคมนะครับซินเวล็อกไบพาร์คนะครับซินเวล็อกเลยนั่นเองนะฮะไปเชียร์กันนะครับเบมสิทธิ์ฮาวเกนนั้นก็คะแนนนำอยู่นะฮะตามด้วยแสงกฤษดาจำรูนจารีแล้วก็ พานุพงศ์สมสวัสดิ์นะครับ เอาละครับเรากลับมาชมการแข่งขันในรุ่นอ้าวยกมือทำไมลูกอ้าวอ้าวเอาโอ้ยโอ้ยป๊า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  เอาเครื่องดับเครื่องดับอ้าวช่างเย็นรีบสตาร์ทเนี่ยหมายเลขสิบเก้าน้องปังปอนโอ้โห ยกมือใหญ่เลยเบิ้ลไว้ลูกเบิ้ลไว้เบิ้ลไว้เอาใครดับอีกช่วยหน่อยช่วยหน่อย ให้อภัยให้อภัยอนุบาลทางเรียบตรงนี้ชี้ร่องหน่อยเอาเอาชี้กิจชี้กิจ อ่าขยะอ๋อเนี่ยดูปังปอนขยมครับฮึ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 บปังปอนแบบฮึบฮึบอ๋อเบิ้ลเครื่องไว้ไม่ให้ดับ <laughs> ไม่ได้โยกหรอกพอดีรถมันโยกไงแงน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 นี่ถ้าเป็นผมบิดตอนตอนเด็กๆนี่มันจะดังแปลกนะผมบิดนี่ดังเงิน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  <laughs> หาเงินอย่างเดียว อ่ะมารุ่นนี้นี่เอาละครับน้องเริ่มตื่นเต้นนะครับการออกสตาร์ทเตรียมพาย เอาพายแล้ว <laughs> ออกสตาร์ทแล้วครับได้รับสัญญาณไฟเขียวเอาสีเขียวด้านหลังครับ โอ้โหน้องปังปอนรีบพายออกก่อนหรือเปล่าอ้าวกลับไม่ใช่หรือเปล่าอ้าวใช่ อ่าหมายเลขห้าสิบแปดครับกลับกลายเป็นวุฒิกรเจริญสุวรรณยาครับดีเซล เอาละปังปอนไปไหนครับหมายเลขสิบเก้า ไล่บี้หรือเปล่าปังปอน อ่าเอาละครับ ไม่แน่นะครับการออกสตาร์ทตรงนี้นะครับเวลาของการ qualify ใกล้เคียงด้วย นะเวลาของการ qualify หนึ่งศูนย์เจ็ดสามกับสามห้าหนึ่งกับศูนย์เจ็ดสามแปดหนึ่งนะครับระหว่างซีต้าแซ่แต้กับ รัชตะเทพวงศ์นะฮะ บางปอนนะฮะตอนนี้ซีต้าแซ่แต้ไปไหนอ่ะ เออซีต้าแซ่แต้กลับไม่อยู่อันดับหนึ่งอันดับสองครับ อ้าวกลายเป็นวุฒิกรเจริญสมัญญานะครับดีเซลมาแล้วด้านหลังได้เป็นซีต้าแซ่แต้เนาะตัวใหญ่กว่าเพื่อนนี่ใช่แล้วล่ะ เอาละครับดีเซลครับตัวสอดแทรก อย่าลัด กรวยนะอ่าอย่าลัดไพลอนนะเอ๊บปุ๊บแรปแรปแรปเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีเกี่ยวมีเกี่ยวเล็กน้อยหมายเลขสิบเก้ารัชตาเทพวงศ์ปังปอนครับยังอยู่ที่สองเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับสีต้าแซ่แต้หล่นไปที่สี่ครับหมายเลขสิบเก้า ห้าหกแล้วก็ลงท้ายด้วยหมายเลขห้าน่าจะเป็นน้องภูมินะครับ อ่า เอาละฮะธนภูมิช่างพิมพ์หรือเปล่านะครับห้าสิบห้า เอาละครับมาถึงตรงนี้ครับมาสี่ซีต้าแซ่แต้นี่ตัวใหญ่นะฮะ ตอนนี้กลับกลายเป็นหมายเลขห้าหกครับอ่าหมายเลขห้าแปดนะฮะ บุริกรเจริญสวรรยาครับ ตามด้วยรัชตะเทพวงศ์ธนภูมิช่างพิมพ์ซีต้าแซ่แต้ชินภัทรแถมยิ้มภูวิทย์กุลชัยนะครับธนาทิพย์วิริยรัตน์นันทภพคันชิตวรานนท์นะน้องม่อนม่อนเล็กสุดจิ๋วสุดหลังสุด <laughs> น่ารักสุด มาฟ้องลุงตู่เลยดีเซลแกล้งอ่ะดีเซลแกล้ง แกล้งตลอด
อ้าวควันขึ้นแล้วเว้ย เทียบไปเร็วเร็ว
ดูกันต่อนะครับหมายเลขสิบเก้าเอาแล้วครับรัชตะเทพวงศ์ครับ เปลี่ยนมือแล้วครับ เปลี่ยนหรือเปล่า รัชตะเทพวงศ์ขึ้นมาแล้วนะครับบังปอนมาแล้วจากโรงเรียนวุฒิวิทยาสองนะครับตามด้วยซีต้าแซ่แต้ฮะปทุมมนุสรณ์ อันดับที่สองครับรถสีแจ๊ดแจ๊ด ไม่ใช่ฮอนด้าแจ๊ดเอ้าขึ้นมาเป็นผู้นำด้วยดิ เอาสิเอาสิเปลี่ยนสลับมาเป็นผู้นำเปล่าดูอีกทีที่ซีต้าแซ่แต้เบอร์เจ็ดเก้า ดูนะครับแม่มีสลับตำแหน่งฮะห้าแปดในวุฒิกรเจริญสวัญญาหล่นไปที่สาม เอาแล้วตำแหน่งเปลี่ยนแล้วครับ คุณพ่อคุณแม่นี่ก็ต้องลุ้นแล้วครับ เอาแล้วครับ ไม่ใช่ชีต้าแล้วจะเป็นใครต้องดูอีกทีนะฮะเพราะว่าผมเองก็ เอาโดนแซงทางตรงครับหมายเลขสิบเก้าน้องปังปอนแซงทางตรงมาแล้วครับ อันดับที่สองซีต้าแน่นอนครับถ้าเป็นแบบนี้
รอบสุดท้าย
เอาละเอาละเอาละตัวใหญ่ฮะทางตรง มาแล้วครับนี่เลยนะ ซีต้าแซ่แต้นะครับ ขึ้นมาพ้นผู้นำอีกครั้งหนึ่งครับ แม่ทางตรงนี่โดนนะครับเอาหมายเลขสิบเก้า เอาแล้วครับหมายเลขสิบเก้ารัชตาเทพวงศ์ปังปอนครับ พยายามที่จะเอาให้ได้อาศัยตัวเบาครับพลิ้วปลิวลม รอบสุดท้ายแล้ว เอาแล้วครับมาโดนรอบสุดท้ายเรามาดูนะทางตรง ปังปอนจะเอาได้หรือเปล่าครับปังปอนปังปอนสู้สู้ซีต้า โอ้โหซีต้าฉีกออกไปไกลเลยนะรอบนี้ โอ้โหปังปอนเป็นไงมั่ง ทันไหมนะเอาบอกเดี๋ยวหนูเอาทางตรงครับ ทางตรงไม่ผิวปิวลมแล้วยุ่งเลยนะ ซีต้ายาวมาเลยนะนั่นไงนั่นไงพอทางตรงเป็นไงล่ะมาแล้วโบ๊ะบะเบะโบะ โอ้โห เอาคืนไม่ได้ ปังปอนเอาคืนไม่ได้ครับพอมาถึงตรงจุดนี้ครับแวบ แวบ แวบ แล้วก็เข้าเส้นไปครับสำหรับซีต้าแซ่แต่ครับตามด้วยปังปอนนะฮะรัชตาเทพวงศ์ครับแล้วก็วุฒิกรเจริญอาภูมิธนภูมิช่างพิมพ์ครับห้าห้านะครับตามด้วยห้าสิบแปดวุฒิกรเจริญสวรรยาแล้วก็ภูวิทย์กุลชัยครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดเข้าอันดับที่ห้าและตามด้วยชินภัทรแถมยิ้มครับ แล้วก็ตามมาอีกคันหนึ่งเป็นธนาทิพย์เนาะมายัง มายัง มาไหวไหมอ่ะ ที่เหลือไหวไหมอ่ะ โซ่ขาด เบอร์อะไรแจ้งด้วยนะฮะ แบ่งเป็น class B แล้วก็ class A นะฮะในรุ่นนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปจะเป็น มินิมอโตครอสนะครับตอนนี้เข้าไปแล้วฮะซีต้าแซต้าที่หนึ่งนะฮะรัชตาเทพวงศ์ที่สองธนภูมิช่างพิมพ์ที่สามวุฒิกรเจริญสวรรยาที่สี่ภูวิทย์กุลชัยที่ห้ารู้สึกภูวิทย์กุลชัยเนี่ยจะอยู่ใน class B นะครับ น่าจะเป็นชินภัทรแถมยิ้มนะครับเพราะว่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดนี่เป็นน้อง บี เอ็ม นี่ น่าจะอยู่ใน class B นะครับ อ่ะเดี๋ยวผลอย่างเป็นทางการผมจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้นักแข่งได้พักอ่ะมาอีกคันหนึ่งครับปิดท้ายแวบๆน่าจะเป็นน้องนันทพจน์น้องม่อนม่อน มาแล้ว คันชิตวรานนท์จำนามสกุลได้เลย <laughs> เอาคันนั้นวิ่งเลยเฉยเลย อ่ะตามนี้นะฮะเดี๋ยวไปพบกับผู้ทำรายการกลับมาแป๊บหนึ่งมาพบกันครับ มอบตำแหน่งที่ห้าให้กับ น้องนภัสครับจากโรงเรียนขจรกิจนะฮะขจรเกียรตินะฮะเด็กชายชินภัทรแถมยิ้มนะครับ ยังคมอยู่ตลอดฮะหน้าในคมตลอด และตำแหน่งที่สี่นะครับ เด็กชายวุฒิกรเจริญสวรรยา แล้วก็ตำแหน่งที่สามนะครับเด็กชายธนภูมิช่างพิมพ์ครับน้องภูมิจากโรงเรียนอนุบาลนครปฐมครับ ส่วนตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับ เป็นของเด็กชายรัชตะเทพวงศ์ครับน้องปังปอนนะครับจากโรงเรียนวุฒิวิทยาสองครับ และถัดไปตรงนี้กับ winner podium ชนะเลิศนะครับตรงนี้เลยนะครับกับเด็กชายซีต้าแซ่แต่จากปทุมมนุษย์สอนครับปรบมือ อีเดเป็นสื่อมอบให้ด้วยนะครับ อ่าและนี่คือผลของการแข่งขันนะครับในรุ่นเด็กๆของเรานะครับในการแข่งขัน เอฟ เอ็ม เอส ซี ดี Thailand Road Racing ครับวันนี้ผมตุ๊ตู่พรเทพลายบรรจรงค์นะครับขอเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเจอกันอีกครั้งนะครับในสนามที่ห้าและสนามที่หกคือวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปทางเรียบนั้นก็ สิบสาม สิบสี่ กรกฎาคมนะครับที่ซินเวอร์ล็อกไบพาร์คจังหวัดเลยนะครับในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ กรกฎาคมครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผิดพลาดประการใดผมตุ๊ตู่พรเทพลาไปจงกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับคุณธงชัยและคุณสาวิตรีก็กราบลาขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตำแหน่งรองชนะเลิศนะน้องอคินนะครับเด็กชายธนาทิพย์วิริยรัตน์นะครับสี่ขวบเหมือนกันนะโรงเรียนนานาชาติเมจิกเยียครับ <laughs> และ winner podium นะครับน้อง บี เอ็ม นะครับเด็กชายภูวิทย์กุลชัยโรงเรียนดุสิตวิทยานะครับ เป็นตำแหน่งชนะเลิศตรงนี้นะครับในรุ่นคลาส B นะครับ ก็น้อง บี เอ็ม นี่ก็อายุห้าขวบแล้วนะครับนอกนั้นก็สี่ขวบหมดเลยฮะ ไหนลองกำปั้นใหม่นะคุณธงชัยลองกำปั้นใหม่ดิกำปั้น นี่คนนี้ได้แล้วคนที่สามได้ไหมอ่ะน้องม่อนๆอ่ะ ลูกชายพี่โก้นี่คนนี้ได้แต่คนนั้นไม่ได้นะที่สองอ่ะ <laughs> น้องอากินอ่ะได้ไหมอ่ะลองลองใหม่ดิอ่ะอ่ะ นี่ ได้แล้วอ้าวดังนั้นก็ยินดีกับทุกคนด้วยครับปรบมือ ปรบมือให้เลย สุดยอดของความน่ารักครับ